ขึ้นสุด safety ตัดแล้วครับพี่ อ้าวพี่นั่งล็อกเลย นี่พี่ตัวนี้ ที่ว่าพี่ลงมาแล้วปุ๊บ ตัวนี้นะ มันจะมาเตะ
เนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อ กันในยืดออกมาเนี่ยเหรอ
ใช่เตะปุ๊บ แล้วตัวที่พี่ยื่นออกมาตัวนี้เนี่ย
อืม
มันจะเสมอนี่ใช่ไหม
อืม
มันจะไม่ให้ลงนี้ก่อน
อืม แล้วถ้าเราไม่ยื่นอ่ะ
ถ้าไม่ยื่นพี่ก็กดได้ตามสบาย
มันลงมันเองเลย
ลงมันเองพี่ก็กดตัวที่สองลงมันเลยพี่ต้องไม่ต้อง ไปรอ
กำลังสงสัยว่ามันรู้ได้ไงว่าถ้าเราไม่ยื่นแล้ว
ไม่พี่
ระบบมันอ่ะ
เห็นขามันไหม
อ่า
กับขาตัวนี้นี่
อ่า
มันเผื่อไปแล้ว
อ๋อ
มันเผื่อกะว่ามาตกมาเตะนี่ใช่ไหม
อ่า
กับความสูงของหลุมน่ะ
อืม
มันทำมาแล้วมันคำนวณมาหมดแล้ว
อืม อืมอืม มันรู้ด้วยว่าเนี่ยมันยืดออก
ใช่ ไม่มันยื่นไม่ยื่นก็ทำมาแบบนี้ มันเอาไว้ safety
อ๋อยื่นอ๋อยื่นไม่ยื่นมันก็ safety ก่อนเนาะ
safety ก่อนเหมือนเดิม
อ๋อแล้วมันจะหยุดตึกก่อนแล้วเราค่อยกดลง
ใช่แล้วก็ไปกดตัวที่สอง
อ๋อมันเป็นของมันทุกครั้ง
เป็นของมันทุกครั้งทุก
อ๋อ โอเคโอเค
อันน็อตตัวนี้น็อตล็อกมันนะ
อันนี้มันวางไปที่นี่เหรอ
ตัวไหน
อันนี้มันไปนั่งที่นี่เหรอ
นี่น็อตล็อกนี่น็อตล็อกตัวสไลด์นี่
อ๋อ
ถ้าพี่คลายออกมันก็หลุดออกหมดเลย
จะใช้นี่ต้อง
ไม่ มันเป็นตัวล็อก
อ๋อเป็นการหลุด
การหลุด
ตึกไว้ถ้าคาออกก็ชักออกได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอออย่างนี้ค่อยโอเคหน่อย เมื่อกี้มันดูต้องย่องย่องย่อย่อ
มันขึ้นให้ขึ้นอีก10 เซนนะพี่
ฮะ
มันขึ้น10 เซนเมื่อกี้นี่นะ
แต่ไม่ควรขึ้นอีกอันหนึ่งแล้วอันตรายแล้ว
ใช่ใช่ไม่ควรขึ้นแล้ว
ควรสองฟัน แล้วอันนี้ก็อัดจระบีตามปกติ
ใช่อัดจระบีตามปกติ
อันนี้มันอัดไว้อยู่แล้วเนาะ
มันอัดมาไว้เลยหมดแล้ว วันไหนมันเสียงดังอีดพีดอัดเลย
ก็
เอาพี่ลองกดดู
ทีนี้ก็กดขึ้น
อันนี้มันขึ้นสุดหมดแล้ว
เอ้ยเราจะลงเอ้ย
ใช่ อันนี้มันนั่งล็อกใช่ไหม
อันนี้มันนั่งล็อกอันนี้กดลง
ถ้ามันรอบสองพี่ต้องมากดตัวนี้ที่ว่ามันเจอ safety เนี่ยเอาพี่ลองกดดู กดแช่ไปเลยนะพี่อย่าไปกดปล่อย กดแช่
อ๋อลงก็กดเดี๋ยวมันอันนี้เอาไว้นั่งล็อกอย่างเดียวนะ
ใช่อันนี้ไว้นั่งล็อกใช่
ลงก็กดลงเดี๋ยวมันจัดการมันเอง
ใช่แล้วมาจัดการเองมันจะมี solenoid ข้างใน
ทำไมถึงพี่บอกว่าอย่าไปกดแบบหยุดๆปล่อยๆมันยังไง มันจะกึกกึกกักอย่างนี้เหรอ
ใช่
กดให้มัน smooth ใช่ไหม
ใช่ให้มันทีเดียวไปเลย
อืม
เห็นนะมันจะมา ม
อ๋อัเริ่มไปแตะละ
นเดิน มันจะเริ่มแตะ พี่เห็นไหมมาอยู่มันดูใกล้ๆนี่
อ่าเห็นแล้วเห็นอยู่มองเห็นอยู่แตะ
เห็นไหม แตะ นี่มันจะหยุด
อ๋อแสดงว่าแล้วเราก็
ถ้ามันหยุดปุ๊บ
อันนี้ก็หุบก่อน
มันยังหุบไม่ได้พี่ต้องเอาลงอีกนิดนึงกดปุ่มกลาง
อ๋อ อ๋อเป็นตัวนี้ถ้าตัวนี้ยังไงก็ไม่ลงแล้วเพราะมันตัดที่ safety
กด กด ไม่ลง ใช่ตัดที่ safety เอา
อ๋อจริงๆใช้ก็ต้องดูถ้า safety เสียได้เสียมันก็งัดเลยอ่ะ
ใช่ กดลง อีก อีก
นี่ค่อยๆกดได้
อีก อีกเอาพี่สไลด์เข้าเลยพี่สไลด์เลยทีนี้เอาลูกยางออกแล้วสไลด์เลย
เออต้องให้ผมทำเองอย่างนี้แหละ
ใช่ครับผม
ไมันงั้นน่ะบอกอะมันไม่เหมือนอ่ะ
สไลด์โอเค ฝั่งนี้ก็ลูกยางเอาออก ครับผมนั่นแหละ ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็สไลด์เข้า โอเค ออกไหมลูกยางตัวนี้ ไม่ออกกดใช่กดตัวนั้น ลงอีกพี่ อย่าเผลอไปกดขึ้น
อ๋อเออ
เพราะว่าพี่เอาลูกยางออกหมดแล้ว
เออมันงัดเลย
ใช่ เอาลงสุดเลยก็ได้พี่
อันนี้ต้องกด
ไม่กดตัวนั้นเลยเอาลงสุดเลยกดเลย
ถ้าตัวนี้ไม่ลงแล้วใช่ไหมมันอยู่ที่ตรงนั้น
ไม่ลงแล้วใช่ไม่ลงแล้วกดแช่ไปเลยพี่กดแช่ไปเลยกดแช่ไปเลย โอเคแล้วพี่ค่อยมาเอา ตัวนั้นน่ะพี่แค่กดลงแล้วก็สไลด์เอาเหล็กเข้าแล้วพี่ที่เหลือพี่ก็กดลงสุดเลย
อืม เออ
แล้วพี่ก็ค่อยอันนั้นเอาออก
เออแล้วถ้าสมมุติไอ้ตรงนี้ถ้าสมมติผมทำขอบแล้ว มัน
พี่ก็ขันน็อต4ตัวลง
น็อตสี่ตัวนั้นอะแต่ต้องวัดเสาให้เท่ากันหมด
ใช่ ใช่ วัด
กี่เซนจะเอาลงกี่เซนให้มันเท่ากัน
ใช่ ถ้าสมมุติว่าพี่
มันก็จะลง
อันนี้มันขึ้นประมาณเซนหนึ่งเนาะ
อืม
นี่นิ้วหนึ่งเซนหนึ่งพี่ก็ลงเซนหนึ่ง
อืม
มันก็จะลง
นี่ เดี๋ยวหน้าเข้ามา
อันนี้ก็เรียบร้อย
อืมอันนี้โอเคแล้ว
อันนี้โอเคเนาะ
ไม่สงสัยแล้วอันนู้นอ่ะ
เอาอันนี้นะก็คือว่ากดขึ้น
อืม
กดขึ้น
กดลง
อันนี้กดลงพอมาถึงเซ็นเซอร์รอบสองพี่ต้องมากดตัวนี้ใช่
อืม ตรงตัวนี้ การล็อกกับเซ็นเซอร์รอบสองเช็คตัวนี้
การ ใช่ตัวนี้
อืม โอเคอันนี้
นี่เรียบร้อย
ไอ้ลิฟต์เนี่ยมันใช้ไม่ยากไอ้กรรไกรไอ้เนี่ยอันเนี้ย
ใช่
จะ อ๋อลองเออลองหน้า
เดี๋ยวจะเอาหน้าเข้า อันนี้จะ test ตัวนี้ครับผม ล็อกนี่ก็ นานๆไปก็นั่นแหละ
เสีย
โซเน็ก เสียไม่เสียไม่เสีย
ฉีกตรงไหนตรงไอ้
ตรงร่องมันนั่นแหละ
เออไอ้ตรงเนี้ยจะรู้ได้ไงว่ามันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะไรอะ ลิฟต์หันทางนี้รถต้องหันหน้าเข้าถูกแล้วใช่ไหม
ใช่นี่เพราะว่าพี่เปิดประตูเห็นไหม
มันจะกว้างตรงจุดนี้
มันจะกว้างตรงจุดนี้
อ๋อ
ถ้ามันไม่กว้างมันจะเหลือแค่นี้
อ๋อ
ใช่
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันแค่มันเป็นตัวล็อกเฉยๆแต่เวลาจะยกขึ้นมันไม่เกี่ยวกันนะ
ใช่ใช่เป็นตัวล็อก มันไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันอันนั้นเองเอ๊ะใส่ยัง
นี่มันจะรั่วอีกเปล่า
ไม่รั่วแล้วพี่เพราะมันเป็นซีลน้ำมันอย่างดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถเท่าไม่เท่าอยู่ที่เราขันในนี่ด้วยเนาะ
ใช่ เอียงไม่เอียงก็อยู่ที่ตัวนี้ด้วย
แล้วส่วนสลิงนี่ก็คือ
เข้าไม่ตรงยังไง นะครับเสร็จไปที่เรียบร้อย